สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะแอดหวานมาแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหวานก็ได้มีโอกาสดูนะคะละครจีน costume โบราณนะคะที่มีน้องโอรุ่ยเผิงเป็นพระเอกนะคะถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าโอรุ่ยเผิงคือใครนั่นก็คือนะคะ จอมยุทธในดรุณพเนจรนะคะท่องแดนยุทธภพค่ะซึ่งก็ดังระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่อง Love is Written in the Star นะคะก็นำแสดงโดยน้องโอรุ่ยเผิงเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็นางเอกก็น่ารักมากๆเลยค่ะน้องฉีนะคะฉีเหยียนตี้นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนแล้วก็ on air อยู่ที่ Mango ที วี แล้วก็เรื่องนี้มีซับไทยนะคะเพื่อนๆก็ on air มาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแล้วแล้วก็จะ on air ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะก็มีวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเราก็จะได้เห็นหน้าหวานๆของพระเอกนะคะโอรุ่ยเผิงนี่แหละค่ะแอดวานก็ชอบน้องเขามากเช่นเดียวกันนะคะน้องเขามีความตลกน่ารักแล้วก็หล่อแล้วก็ตาดวงตาสวยมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะผู้ที่มาเขียนบทละครนะคะก็คือคุณโจเหมียวนั่นเองแล้ว director ก็คือคุณเซินจินเฟยนะคะเป็นแนวแบบประวัติศาสตร์แบบโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะเป็นแนววัยรุ่นมีความแฟนตาซีด้วยละค่ะสำหรับน้องจูดี้อ่ะน้องจูดี้คือน้องนางเอกนะคะชื่อภาษาอังกฤษน้องเขาชื่อจูดี้ฉีค่ะน้องจูดี้นะคะรับบทเป็นโจหยวนนะคะส่วนโอรุ่ยเผิงนะคะรับบทเป็นเหวยฉีค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็โจหยวนเนี่ยเป็นหญิงสาวที่แบบที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เข้าสู่สถานศึกษาชิงหยุนค่ะเพื่อปกป้องพี่ชายของนางนั่นเองนะคะนางก็ได้พบกับพระเอกของเรานี่แหละค่ะชายหนุ่มนะคะที่กลัวการแต่งงานเป็นเจ้าบ่าวที่กลัวฝนค่ะแล้วก็มีข่าวลือว่าแหมจะแย่งชิงภรรยาในอนาคตของเขาด้วยนะคะก็เป็นบอกแล้วว่ามันทีมเป็นแนวแบบ <laughs> ก็ตลกตลกนิดๆนะคะแต่ว่าอิงประวัติศาสตร์ด้วยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีความเรียกได้ว่าเครื่องแต่งกายเป็นแนวแฟนตาซีนะคะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะนักแสดงถ้าพวกเราดูจะมีความรู้สึกว่ามีความสดใสนะคะแบบเฟชชี่เป็นดาราวัยรุ่นที่ที่น่าจะมีหลายๆคนเลยที่จะเดินทางไปในเส้นทางนี้ได้อย่างสว่างไสวนะคะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เลยค่ะอย่างน้อยหนึ่งคนก็คือพระเอกนี่แหละนะคะ <laughs> สำหรับนะคะในเรื่องนี้ก็คือ พระเอกของพวกเรานะคะก็จะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของของท่านโหเลยล่ะค่ะมีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็มีความสามารถมากๆมีความคือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นถือได้ว่าเรียนเก่งในสำนักศึกษาเขาเรียนเก่งค่ะเกิดมานะคะทีนี้ก็คือการแต่งงานเนี่ยมักจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะทุกคนก็มักจะแบบว่าเรียก ก็คือมีคำล้อนะคะว่าเออเป็นเป็นภรรยาของสามีอะไรแบบนี้นะคะก็เมื่อมองแวบแรกเขาก็ดูสงบแล้วก็ร่าเริงแต่ว่าในส่วนตัวเขาแล้วนะคะเขาจะเป็นคนที่ที่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะเขารอคอยการแต่งงานที่ดีของตัวเองของตัวของเขาอยู่นะคะแต่ตอนนี้ก็คือเขามีปัญหาเรื่องชีวิตที่แบบจะต้องจะต้องแต่งงานกับใครสักคนนี่แหละค่ะนี่ก็คือเจ้าบ่าวที่กลัวฝนนะคะเป็นโลกของพระเอกของพวกเราส่วนนางเอกนะคะโจหยวนเนี่ยก็คือน้องจูดี้ฉีจะเป็นสาวที่เผด็จการค่ะถึงแม้ว่าภายนอกจะดูหวานๆนะคะแต่ว่ารูปลักษณ์กับนิสัยไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเออเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ค่อยรักสวยรักงามหรอกเป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้มีความแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะความสามารถของนางก็คือนางสามารถมองเห็นชะตากรรมของผู้คนได้นะคะนี่ก็เป็นอ่า เป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์พิเศษค่ะแต่ว่าเมื่อใช้พลังแต่ละทีก็จะมีผลข้างเคียงของการใช้พลังเหนือธรรมชาติด้วยนะคะนั่นก็คือความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะมันจะหายไปอ่ะอย่างเช่นความรู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถพัฒนาความรู้สึกต่อผู้อื่นได้นะคะนอกจากนี้แล้วก็จะมีอาการป่วยค่ะ <laughs> ป่วยเหมือนป่วยเลยคือมีอาการแบบใจสั่นนะคะแล้วก็มีอารมณ์บางทีก็รุนแรงบางทีก็ต้องนอนติดเตียงอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นความตลกสนุกสนานของทางด้านอาการของนางเอกซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากการที่ที่ใช้พลังในการมองเห็นชะตากรรมของผู้อื่นนั่นแหละค่ะแต่ว่าเวลาที่นางปลอมตัวเป็นผู้ชายแล้วอยู่ในสำนักศึกษาชิงหยุนนะคะนางก็แสบไม่เบาค่ะเรียกได้ว่าเออเหล่าบรรดาศิษย์ในสำนักชายนั้นนะคะก็คือหวาดกลัวนางกันสุดๆเลยนะคะโจหยวนแล้วก็เหวยฉีเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเอ่อจะมีฉายาในเรื่องก็คือฉีหยวนฉีหยวนนะคะ <laughs> นี่ก่อนที่เอ่อตอนแรกเลยอ่ะก็จะเป็นในแนวที่แบบเจอกันแล้วไม่ถูกกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องนี้พระเอกนางเอกไม่ค่อยถูกกันแล้วจากนั้นก็ค่อยมาพัฒนากันทีหลังนั่นเองนะคะเหวยฉีนั้นจะเป็นคนที่แบบโอ้โหพูดตรงไปตรงมาเรียกได้ว่ามีลิ้นเป็นพิษค่ะชอบคือคำพูดของเขาก็ทำให้หลายคนสะอึกขึ้นมานะคะแต่ต่อมานะคะพอไม่ถูกกันมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีจุดเปลี่ยนทำให้ทั้งคู่ต้องมาอยู่ด้วยกันคือเผชิญหน้ากันแล้วก็เกิดความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะวีรกรรมมากมายของโจหยวนนี่แหละค่ะของนางเอกของพวกเรานะคะคือนางมาที่นี่นางก็ต้องการที่จะปกป้องนะคะปกป้องคนที่นางนับถืออย่างพี่ชายหรือก็ครอบครัวอะไรของเขานี่แหละค่ะมาแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความอิสระนะคะกล้าหาญแล้วก็คือต่อมาก็คือเป็นที่รักอะของทุกๆคนในในชั้นเรียนนั่นแหละนะคะทีนี้นะคะพระรองค่ะพระรองก็น่ารักดีนะคะในบทตัวละครชื่อว่าหนิงหลานนะคะเพื่อนๆดูกันยังเอ่ยหนิงหลานรับบทโดยอี้ไปเฉินนะคะก็น่ารักดีค่ะซึ่งอดีตนะคะก็ราชาโจรนะคะ <laughs> ก็มาในเรื่องนี้ก็จะมีความแบบเออมีความแฟนตาซีด้วยเนาะมีมีเป็นแบบว่าเป็นผู้ที่เขียนนะคะตำนานวีรบุรุษต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะคะที่มีภรรยาสามคนแล้วก็มีนางสนมสี่คนแล้วก็เรื่องราวอื่นๆอีกนะคะทีนี้ค่ะด้วยความที่มันยังเขียนไม่เสร็จนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาต้นแบบในการที่จะนำมาเป็นตัวละครของเขาแล้วเขาก็จะเขียนไปด้วยความกระตือรือร้นอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่แต่ละตัวละครนะคะเขาจะมี character ที่ต่างกันเมื่อกี้นี้เป็นพระรองใช่ไหมคะต่อมาก็เป็นนางรองหรือว่าผู้หญิงคนที่สองนะคะในเรื่องนี้ก็คือตัวละครหลินเยี่ยนนั่นเองนำแสดงโดยน้อง หยางซินอิงนะคะก็เป็นแบบโอ้โหผู้หญิงคุณหนูที่ร่ำรวยมากๆแล้วก็มีเกียรติแล้วก็มีความเงียบๆนะคะไม่ค่อยพูดค่ะแล้วก็อ่อนโยนนะคะอ่อนโยนแบบเอ่อเป็นบุคลิกภาพที่อ่อนโยนเพราะถูกฝึกมาจากตระกูลที่ดีนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็เป็นผู้ที่สามารถอ่านอดีตของบุคคลตามรูปลักษณ์ของเขาได้ค่ะก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปจริงๆนะคะเรื่องนี้ก็คือการดำเนินเรื่องก็เป็นไปอย่างน่าสนใจแล้วก็สนุกดีนะคะดูได้เพลินๆเรื่องนี้เพื่อนๆอย่าไปดูแบบว่าจ้องเอาสาระเยอะนะคะไม่ค่อยมี <laughs> แต่ว่าถ้าดูเพลินๆเออมันก็ไปเรื่อยๆแล้วค่ะก็เป็นแนวที่พวกเราก็ดูมาหลายเรื่องแล้วล่ะเนาะที่นางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายเข้าไปอยู่ในสำนักศึกษาที่มีแต่ชายล้วนนะคะทีนี้ในกลุ่มนะคะก็ยังมีอีกค่ะมีแต่หนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ชายอันดับต่อไปก็คือตัวละครหลี่เมียนก็น่ารักนะคะเป็นคนขี้เล่นน่ารักมากคือความความรู้สึกของเขาคือเป็นคนที่ อับจนในเรื่องความรู้สึกแต่ว่าเดี๋ยวพอเอ่อเรื่องราวดำเนินไปก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะมีมีความรู้สึกมากขึ้นมา นอกจากนั้นยังมีเผยอินนะคะตัวเผยอินก็น่ารักค่ะซึ่งมาจากเผ่านะคะชิงหลินซึ่งก็เป็นดวงจันทร์ชั้นล่างแล้วก็มามาเรียนที่นี่คือเหมือนกับว่าดูสวยงามเหมือนกับนางฟ้าที่ถูกเนรเทศอะไรแบบนี้นะคะมีความ ใช้เงินเก่งดื่มด่ำกับความสุขนะคะก็มีหลายๆ character ค่ะซึ่งองค์ประกอบนะคะมันในเรื่องนี้จะเป็นแบบแนวแฟนตาซีด้วยเพื่อนๆก็จะได้เห็นเรื่องราวที่มันเหนือธรรมชาตินะคะแต่ว่าเป็นแนวจีน costume โบราณแล้วก็เรื่องนี้ก็จะมีความแตกต่างจากเทพนิยายนะคะแต่ว่ามันมีมีความเป็นแฟนตาซีนั่นแหละแล้วเรื่องนี้เป็นแนวของมีแบบมิติคู่ขนานด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ดูกันไปเพลินๆมันเป็นแนวที่ที่คนแต่งนิยายชอบแต่งกันเอาง่ายๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้รับประกันได้ถึงความเจริญหูเจริญตาของไม่ว่าจะเป็นพวกเราคนดูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะอย่างหวานหรือว่าคนดูที่เป็นคุณผู้ชายอย่างทุกท่านที่เป็นผู้ชายนะคะเพราะว่าผู้หญิงเรื่องนี้ทั้งสวยทั้งน่ารักมากมายหลายคนแล้วก็ผู้ชายก็อื้อหือ น่ารักน่าเอ็นดูหลายๆคนเลยค่ะ แล้วแต่ละคนก็มีลักษณะแล้วก็บุคลิกเฉพาะตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลานะคะ อย่าลืมเก็บนะคะ เรื่องนี้ก็ on air อยู่ทาง Mango ที วี นะคะ ชื่อไทยหวานไม่รู้อ่ะ เห็นเขายังเขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ชื่อไทยของ Love is Written in the Star ก็สามารถที่จะแชร์มาบอกหวานได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานนั้นอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้ว หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ